โอ้4521 วันนี้ทำขบวนธรรมดาที่ 281 กรุงเทพกบินทร์บุรี ล่าช้าอีกแล้ว เกือบ 10 นาที ตอนนี้กำลังลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึกไป เช้าๆ ย่านสถานีกรุงเทพวันที่ 20 เดือน 9 2567 รถดีเซลรางค่ะ ขบวน 279 กำลังจะเข้าไปในชานชาลาที่ 8 เฮ้ย 4008 ค่ะ ผู้ลากรถดีเซลรางเข้าไปในชานชาลาที่ 2 พ่วงยาวๆ 5 คันเลยวันนี้ คุณปู่ GEK 4008 วันนี้ได้เลิกมาสับเปลี่ยน โอ้โห คุณปู่ลั่นมากค่ะ 4008 วันนี้เข้ามาสับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพ ตู้ Royal Blossom ค่ะ คุณปู่ลากออกมาไว้ปลายชานชาลาที่ 3 ภายในโถงหัวลำโพงวันนี้มีการจัดงานค่ะ ว่าจะเดินเข้าไปคงไม่ทัน เพราะว่าใกล้จะได้เวลาทำงานแล้ว ตอนเย็นถ้ามีเวลาจะเข้ามาอีกที รถดีเซลรางที่จอดในชานชาลาที่2เหมือนจะถูกทำสีมาใหม่ ปู่เข้ามาพ่วง Royal Blossom อีกครั้ง แล้วลากออกจากชานชาลาที่3คุณปู่ 4008 น่าจะนำ Royal Blossom เข้ามาในชานชาลาที่ 5 แล้วค่ะ แสดงว่าวันนี้ถ้าทำขบวน Royal Blossom ตอนเย็นขบวนธรรมดาที่ 284 จะต้องเข้าชานชาลาที่ 9สวยมากค่ะ ให้ดูแต่ละตู้เลย
สถานีขบวนนำเที่ยว 913 Royal Blossom เที่ยวกรุงเทพหัวหิน กำลังถอยขบวนเข้าเทียบในชานชาลาที่ 5 เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารโปรดถอยออกเพื่อเส้นขาวขอบชานชาลาที่
ขบวนนำเที่ยวที่ 913 ค่ะ Royal Blossom
5 ก่อน
พรุ่งนี้ไปหัวหิน เข้าจอดเทียบในชานชาลาที่ 5
โปรดทราบวันนี้เวลาเพียง3 นาที
211 ค่ะ กรุงเทพตะพานหิน เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณออกรถ 4226 อัลสตอมค่ะ วันนี้ทำขบวน ด้านในก็ไฟกระพริบ มีงานส่วนปู่ 4008 ตอนนี้นำตัวออกจาก Royal Blossom แล้วค่ะ
โปรดทราบ อีกสักครู่ขบวนรถพิเศษสินค้าที่ 986 จะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 11
986 ค่ะ ขบวนสินค้า วันนี้เข้าในชานชาลาที่ 11 แต่คงไม่ได้รอถ่ายแล้ว คงได้แค่นี้ 4228 อัลสตอมค่ะทำขบวนเข้ามา